ดูครับ อย่างเนี้ยอันนี้เราดุลยังไงนะ2 6 2 3อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็แอบทดข้างบนเป็น อันนี้54กรัม อันนี้เท่าไหร่นะ HCl มัน 36.5 คูณ 6 เข้าไป เท่าไหร่นะ219ใช่เหรอ73 219กรัมอันนี้ เท่าไหร่ครับ
240
ต้องใช้ป่าวะ
480
อ๋อไม่ต้องใช้นี่ อันนี้ก็กี่ลิตรครับ 67.2 ลิตร พอละไม่ได้ใช้ตัวนั้น เราก็เทียบแค่3ตัวดูโจทย์เราไม่ได้ใช้เลยเขาบอกว่าละลายอลูมิเนียม54กรัม จะเกิดไฮโดรเจนขึ้นกี่ลิตรอ้าวข้อนี้ถ้าจะไม่ต้องตัดหน่วยเลยใช่ไหมครับก็ตอบได้เลยว่า 67.2 ลิตร เพราะบังเอิญมัน54กรัมพอดีตรงเลขดุลมันพอดี ข้อขอไข่ถ้ามีไฮโดรคลอริกบริสุทธิ์73กรัม ก็เทียบไปแล้วจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนขึ้นกี่ลิตรก็73กรัม HCl คูณด้วยกรัม HCl ข้างล่าง แล้วก็ลิตรของไฮโดรเจนข้างบน จะพบว่าตามสมการที่เราเขียนเนี่ย219มันจะพอดีกับ 67.2 ใช่ไหมครับมันตัดกันได้3พอดีก็ 22.4 ลิตรของไฮโดรเจน อย่างนี้เลยนะเร็วเห็นไหมครับข้อคอควาย เขาบอกว่าอลูมิเนียม5โมลกับกรดไฮโดรคลอริก5โมลเธอดูดิมัน2ต่อ6ถ้า5กับ5ใครเป็นตัวหมดก่อนครับ ไฮโดรคลอริกหมดก่อนงั้นเราก็ไม่ต้องสนใจอลูมิเนียมถูกไหมครับแล้ววิธีหาตัวหมดหายังไงล่ะ เธอก็ดูว่าใครใช้เยอะเนี่ยเห็นไหม6มันใช้เยอะกว่า2ถูกไหมครับงั้นตัวที่ใช้เยอะต้องหมดก่อนเป็นธรรมดา งั้นก็เทียบเลย 5.0 โมล ของ HCl คูณด้วย โมล HCl ข้างบนก็เป็นโมลของ ไฮโดรเจนก็6ต่อ3ถูกไหมครับ
ขอไข่เหลือ
อ๋อขอไข่ยังเดี๋ยวก็ติดไว้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน ก็เทียบธรรมดาก็สับ 2.5 โมล ไฮโดรเจนนะครับอ่ะ ทีนี้ข้อ2ค่ะว่าจะละลายโลหะได้กี่กรัม ก็ต้องเทียบอีกใช่ไหมครับ73 กรัม ไฮโดรคลอริก คูณกับกรัมไฮโดรคลอริก กรัมอลูมิเนียม ก็เนี่ย219 กรัมไฮโดรคลอริกได้54 กรัมอลูมิเนียม ก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่วะ18อย่างนี้ถูกไหมครับ ตัดได้3ปุ๊บ ถัดมาข้ององู อลูมิเนียม 73 กรัมกับไฮโดรคลอริก 73 กรัมเธอดูข้างบนก็ได้ครับใครหมดก่อนครับ ไฮโดรคลอริกหมดก่อนถูกไหมเพราะ 73 มันไปตั้ง 219 แล้วก็เทียบเลย 73 กรัม HCl คูณด้วย กรัม HCl เขาถามอะไรครับไฮโดรเจนกี่ลิตร ก็ลิตร ไฮโดรเจน ก็เทียบเลยครับ 219 กรัม HCl ได้ 67.2 ลิตรไฮโดรเจนตัดโชะโชะปุ๊บได้ออกมาเท่าไหร่ครับ 22.4 ลิตร เป็นคำตอบเดียวกันเลยเห็นไหม เพราะบังเอิญเราเทียบจากไฮโดรเจนจากไฮโดรคลอริกเหมือนกัน ก็เลยคำตอบเหมือนกัน โอเคนะครับผ่าน งั้นการทดวนสมการการทดเหนือหรือใต้สมการเล็กน้อยเนี่ยช่วยเราทำได้เร็วขึ้นเยอะเลย งั้นต้องใช้วิธีนี้ ถัดมาข้อ ที่5อย่างเงี้ยครับ ภายหลังพบว่ามีสารเหลืออยู่ คือ Mg ถูกไหมครับ Mg ที่เหลือไปเขียนสมการก่อน Mg บวก 2HCl ได้เป็น MgCl2 บวกก๊าซไฮโดรเจน เฮ้ยไม่ใช่สิเขาบอกว่าสารเหลืออยู่ 19.5 เธอต้องคิดอันนี้ก่อน 2.4 กรัม อันนี้ 17.3 กรัม รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 19.7 กรัมตอนหลังมีสาร เหลืออยู่ 19.5 กรัมแปลว่าตอนนี้ต้อง 0.2 กรัมเพราะว่าสิ่งนี้มันจะลอยหนีขึ้นไปบนบรรยากาศถูกไหมครับ ก็ตอบ 0.2 กรัมเลย กฎทรงมวลธรรมดา แล้วถ้าพี่ถามต่อว่า มีแมกนีเซียมเหลืออยู่เท่าไหร่ตอบได้ไหมครับ มีแมกนีเซียมเหลืออยู่เท่าไหร่บอกได้ไหมแมกนีเซียมละลายหมดไหม ที่เหลืออยู่เนี่ยอาจจะไม่หมดหรือจะหมดเราก็ไม่รู้ วิธีเช็คก็คือ ก็เทียบโมครับไฮโดรเจน 0.2 กรัมก็ 0.1 โมใช่ไหม ก็ต้องเกิดมาจากแมกนีเซียม 0.1 โมด้วยจริงแปลว่าแมกนีเซียมไม่เหลือแล้ว เพราะ 0.1 โมคือ 2.4 แมกนีเซียมหนัก 24 เคนะทำได้นะอย่างนี้ หน้าต่อไป มีข้อ 6 7 8 9 ลองทำไหมครับ ลองทำดูเองก่อนดีกว่าเฉลยไปเดี๋ยวไม่ได้คิดนะครับทำก่อน4ข้อสักพักหนึ่ง5 นาทีอะไรอย่างนี้